น้ำกระปุกหม้อน้ำสำรอง กับหม้อพักสำรองหม้อน้ำ ที่เขียวก็คือทำไมเขียวนะเติมน้ำประปานะครับเป็นตะไคร่ ก็น้ำกลั่นก็ห้ามเติมนะครับเป็นกรดอ่อนๆนะเติมไปก็หม้อน้ำก็จะ คือน้ำกลั่นมันบริสุทธิ์นะครับบริสุทธิ์เกิน ไม่มีการหล่อลื่นน้อยๆมันก็จะเป็นกรดอ่อนๆก็กัดหม้อน้ำได้แล้วก็ ให้เติมน้ำ ดื่มขวดใหญ่นะครับน้ำใสขวดใหญ่ น้ำดื่ม แล้วก็ทำไมกระปุกชอบแตกนะรุ่นนี้ก็คือว่า L L อยู่ล่างแล้วก็มา F F เต็มแล้วก็เติมประมาณนี้ก็พอนะเกินครึ่งหน่อยนะแต่ส่วนมาก ที่อู่หรือ ช่างบางคนไม่รู้ครับก็คิดว่าหวังดีครับเติม B นะครับ วิ่งไปร้อนๆก็ไม่มีอากาศหายใจก็แตกวิ่งไปแตกปุ๊บแต่บางคันไม่แตกเพราะว่ามันบางคันก็พ่นครับ มันก็จะพ่นออกระบายออกเป็นน้ำสีแดงสีเหลืองหรือจะเป็นน้ำเปล่าก็พุ่งก็ไม่เป็นไร แต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยพุ่งก็จะกระปุกระเบิดได้ คือดวงซวยจริงๆครับ แต่รถเก๋งก็บางทีก็เติม F นี่ก็ยังแตก ถ้าใช้ในกรุงเทพรถติดๆก็จะแตกเพราะว่า รถติดลมไม่ระบายเหตุที่ส่วนมากก็จะเป็นที่ คีบหม้อน้ำครับตัวหม้อน้ำหลักนี่ ตามันชิดนะครับ มันก็จะร้อนบางทีไม่แตกก็พ่นเหมือนกันนะ แล้วมีบางคนก็แก้ปัญหาก็หาหม้อน้ำใหม่นะครับแต่รุ่นเก่าๆที่ตามันห่างมากๆแล้วก็มาเชื่อมทำคอยมันได้ขนาดบนล่างคอน้ำบนล่างเท่ากันแล้วก็ความร้อนลงเลยครับหม้อไม่ระเบิดอีกต่อไปครับ แต่ทางที่ดีก็ควรจะเติมแค่ F หรือว่าขึ้นมานิดเนี่ยอย่าไปเติม B นะครับ เติม B นี่ระเบิดครับ เนี่ยสาเหตุที่ทำไมหม้อพักเปลี่ยนกันเรื่อยครับ เปลี่ยนกัน ขายดิบขายดีนะครับเนี่ยเติมหวังดีครับ หวังดีแต่งานเข้า L F แล้วเราก็เติมเกิน F มาหน่อยจะได้ดูง่ายๆเนี่ยเทคนิคเล็กน้อยๆยังมีมากมายครับบางทีก็เนี่ยมันเป็นปัญหาคือ เหมือนเราจะคิดดีทำดีครับแต่มัน บางทีมันก็ผิดพลาด ดีเกินไปครับ